วันสำคัญประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2564 มีดังนี้ วันที่ 1 มกราคม ตรงกับวันขึ้นปีใหม่ 2564 วันที่ 5 มกราคม เป็นวันนกแห่งชาติ 8 มกราคม วันคล้ายวันประสูติเจ้าฟ้าสิริวัณวรี 9 มกราคม วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือน 13 มกราคม วันการบินแห่งชาติ 14 มกราคม วันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ วันที่ 16 มกราคม เป็นวันครู 2564 วันที่ 17 วันโคนมแห่งชาติ วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช วันที่ 18 วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันกองทัพไทย วันยุทธหัตถี และวันกองทัพบก